วันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมโรงเรียนเทศบาลบ้านส่องนางใย นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม มอบหมายให้นายโกพัสสมสา รองนายกเทศมนตรี ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากองค์การบริหารส่วนตำบลดวนใหญ่ อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ นำโดยนายวิจิตร ใสกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดวนใหญ่ พร้อมคณะนักเรียนผู้สูงอายุจำนวน หนึ่งร้อย คน ศึกษาดูงานและรับฟังการบรรยายหัวข้อเรื่อง การพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม และการบริหารจัดการและเทคนิคในการขับเคลื่อนโรงเรียนผู้เชี่ยวชาญชีวิต จนเกิดความเข้มแข็ง โดยนางณัฐิยา โยมไทยสงฆ์ ผู้อำนวยการสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองมหาสารคาม เป็นวิทยากรบรรยาย และให้ความรู้แก่ผู้ศึกษาดูงานในครั้งนี้